เวลาที่พวกเราจะพูดถึงตัวละครที่มีชีวิตสุดแสนจะระทมขมขื่นมากที่สุดภายในจักรวาลมาเวล ตำแหน่งนี้มันก็มักจะตกเป็นของปีเตอร์พาร์เกอร์ สไปเดอร์แมน เพื่อนบ้านที่แสนดี Superhero ผู้ที่ชะตาชีวิตนะครับเหมือนจะเล่นตลกทำให้เขาเนี่ยแทบจะหาความสุขในชีวิตไม่ได้เลย และด้วยความระทมในชีวิตที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ของเราก็ต้องเผชิญมาตลอดหลายช่วงทศวรรษที่ผ่านมา มันก็เลยอาจจะเป็นการทำให้พวกเราอ่ะมองข้ามอีกหนึ่งตัวละคร ที่เมื่อดูแบบผิวเผินชีวิตของเขามันก็อาจจะมีความสุขดี แต่หากว่าเราได้มีโอกาสไปสัมผัสกับเรื่องราวของตัวละครนี้ พวกเราก็จะได้รู้เลยนะครับว่า Daredevil เองก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครภายในจักรวาลมาเวลที่มีชีวิตสุดแสนจะระทมไม่แพ้กับสไปเดอร์แมนเลยนี่หว่า ต่อให้เราจะไม่นับรวมเรื่องที่ Daredevil เขามาจะเป็นตัวละครที่เปรียบเสมือนกับกระสอบทรายให้กับพวกอาชญากร ชอบมีโมเมนต์ที่ต้องลงไปนอนคลุกฝุ่นนะครับ นอนพักสายตาอยู่บนพื้นมากกว่าฮีโร่คนอื่นๆอยู่บ่อยครั้ง ความระทมภายในชีวิตอย่างแรกของ Daredevil มันก็คงจะเป็นการที่เขาคือ Superhero ที่พิการ จริงๆแล้วสำหรับเรื่องราวต้นกำเนิดของพวก Superhero แต่ละคน การที่พวกเขาจำเป็นต้องสูญเสียสิ่งสำคัญภายในชีวิตไปสักอย่างสองอย่าง มันก็นับเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่พวกเราสามารถพบเห็นกันได้อยู่บ่อยครั้งจนแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติของพวก Superhero แทบทุกคน ปีเตอร์เสียลุงเบน พานิเชอร์เสียครอบครัว กัปตันเสียเพื่อนโดยในบางครั้งสิ่งที่ตัวละครจำเป็นต้องสูญเสียไปเพื่อให้ได้มากลายเป็น Superhero มันก็จะไม่ได้ถูกจำกัดเอาไว้ให้เป็นเพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนใกล้ชิดรอบตัวเสมอไป อย่างในกรณีของแมตต์เมอร์ด็อก มันก็คือการมองเห็นของเขานั่นเอง ซึ่งเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่แมตต์ได้เข้าไปช่วยคนตาบอดคนหนึ่งที่กำลังจะถูกทรัคสั่งส่งไปต่างโลก แมตต์ก็เลยถูกสารเคมีที่มันบรรทุกมาพร้อมกับรถกระเด็นเข้าใส่ใบหน้าแบบจังๆ จนทำให้เขาก็ต้องสูญเสียการมองเห็นไปตลอดกาล แม้ต่อมาแม้จะค้นพบว่าอุบัติเหตุดังกล่าวที่มันทำให้เขาสูญเสียการมองเห็นไป เขาอะก็จะได้รับการทวีคูณประสาทสัมผัสด้านอื่นเข้ามาทดแทน แมตต์ก็เลยกลายเป็นคนตาบอดที่ยังสามารถมองเห็นได้อยู่ ผ่านการพึ่งพาการทำงานร่วมกันของประสาทสัมผัสด้านอื่นที่เข้ามาทดแทนการมองเห็นที่เสียไป ทว่าเมื่อเรานำราคาที่แมตต์ต้องจ่ายเพื่อแลกกับพลังนี้นะครับ มันก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่ดี ว่าต้นกำเนิดการได้รับพลังของ Daredevil สำหรับแมตต์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนักหนากว่าชาวบ้านเขาเล็กน้อยนะครับ ที่บางคนนะทั้งที่ได้รับพลังมาจากการโดนแมงมุมอาบรังสีกัดแท้ๆ แต่พอพักฟื้นเพียงแค่วันเดียวก็สามารถกลับมาเดินได้ปลอพร้อมกับพลังเหนือมนุษย์ บางคนก็ได้รับการเสริมสมรรถภาพทางด้านร่างกายด้วยเซรุ่ม ที่พอฉีดเข้าไปปุ๊บก็ไม่ต้องมาคอยเสียเวลาเฝ้าดูอาการหรือนอนพักฟื้นปรับตัวก็สามารถใช้พลังแทบจะได้ในทันที ตัดภาพกลับมาที่แมทครับหลังจากที่เขาสูญเสียการมองเห็นไป นอกจากการตื่นมาแล้วรู้ว่าเขาจะต้องกลายเป็นคนตาบอดไปตลอดชีวิตจากการทำความดีช่วยเหลือผู้คน ในไม่ช้าแมทเมอร์ด็อกในวัยเยาว์ก็ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องที่จู่ๆประสาทสัมผัสด้านอื่นที่เขาเหลืออยู่มันก็เกิดการพัฒนาไปแบบก้าวกระโดด แมทนะครับต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ตั้งหลายสัปดาห์หลายเดือน กว่าที่เขาจะสามารถจับ trick และก็เคล็ดลับในการปรับตัวเข้ากับพลังใหม่ที่เขาเพิ่งได้รับมาได้สำเร็จทำให้ในบรรดาการได้รับพลังของพวก Superhero ภายในจักรวาลมาเวลรวมถึงเวลาที่พวกเขาต้องปรับตัวและเรียนรู้ที่จะใช้พวกมันสำหรับผมนะครับกรณีของแมตต์เมอร์ด็อกก่อนที่เขาจะมากลายเป็น Daredevil ก็คือหนึ่งในวิธีการได้รับพลังของพวก Superhero ที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันน่าสงสารมากที่สุดคนหนึ่งเลย แล้วถ้าเรายังรู้สึกแย่ไม่พอนะภายหลังมันก็จะได้มีการเปิดเผยต่อมาอีกว่าชายที่แมทได้เสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยจะทำให้เขาต้องกลายเป็นคนตาบอดเนื้อแท้มันก็เป็นเพียงแค่ขยะสังคมคนหนึ่งที่ทำร้ายร่างกายผู้เป็นลูกสาวของตัวเองมาตั้งแต่ในสมัยเด็กอีกมันก็เลยทำให้การเสียสละของแมทนะครับเหมือนกับเป็นการทำลงไปเพื่อช่วยคนที่มันไม่ควรจะถูกช่วยซะอย่างนั้นคล้ายคลึงกับการที่ปีเตอร์ตัดสินใจปล่อยโจรคนหนึ่งไปจนมันไปยิงลุงเบนนั่นแหละเป็นการมอบความหวังดีไปให้กับคนที่มันไม่ควรได้ ครอบครัวอันไม่สมประกอบเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิหลังของแมตต์เมอร์ด็อกก่อนที่เขาจะมากลายเป็น Daredevil ตามที่ทุกคนทราบกันแมตต์เขาก็จะเป็นเด็กที่เติบโตขึ้นมาภายใต้ความดูแลของผู้เป็นพ่ออย่างแจ็คเมอร์ด็อกเพียงแค่คนเดียวแจ็คไม่อยากให้ลูกชายของเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนหาเช้ากินค่ำเอาร่างกายเข้าแลกกับเงินเหมือนกับที่แจ็คทำในฐานะของนักมวยแจ็คก็เลยพยายามที่จะส่งเสียให้ลูกชายของเขาได้เรียนสูงๆโตไปจะได้เป็นหมอไม่ก็ทนายความน่าเสียดายที่สุดท้ายแจ็คเมอร์ด็อกก็ไม่ได้มีโอกาสดูความสำเร็จของลูกชายตัวเองเขาด่วนจากไปเสียก่อนจากการไม่ยอมล้มมวยตามคำสั่งของพวกมาเฟียก็เลยโดนสั่งเก็บทำให้ชีวิตของแมทหลังจากสูญเสียผู้เป็นพ่อไปเขาจึงจำเป็นต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดพร้อมกับเติบโตขึ้นมาภายในย่านที่ขึ้นชื่อว่าเลวร้ายมากที่สุดของนิวยอร์กเพียงลำพังโดยหากเราถามว่าแล้วแม่ของแมทหายไปไหนกันล่ะในตอนแรกนะครับภายในเรื่องเองก็จะไม่ได้มีการเปิดเผยว่าแม่ของแมทหายตัวไปไหนพอเขาไปถามพ่อแจ็คก็จะบอกเพียงแค่ว่าแม่จากพวกเราไปแล้วภายหลังพวกเราถึงจะค่อยมารู้ว่าแม่ของแมทจะเป็นแม่ชีที่ชื่อว่าแม็กกี้ส่วนเหตุผลที่เธอทิ้งแมทและผู้เป็นพ่อมามันก็เป็นเพราะไม่นานหลังจากที่แมทได้ลืมตาดูโลกแม็กกี้เธอก็จะล้มป่วยลงจากอาการซึมเศร้าหลังคลอดซึ่งมันก็ได้ทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนพร้อมกับมีอาการวิตกจริตอยู่ตลอดเวลาความหวาดระแวงและสุขภาพจิตของแม็กกี้ที่มันย่ำแย่ลงเรื่อยๆมันก็เลยทำให้แม็กกี้เคยเกือบจะเผลอลงมือทำร้ายแม็กในวัยทารกอยู่แล้ว เมื่อตระหนักได้ว่าการมีอยู่ของเธอมันเป็นอันตรายต่อผู้เป็นสามีและลูกชายของตนแม็กกี้จึงตัดสินใจที่จะทิ้งทั้งสองคนไปเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่แม้ในระยะเวลาต่อมาแม็กกี้ก็จะมีโอกาสได้รับการรักษาจากแพทย์จนหายดีแต่ด้วยความรู้สึกผิดที่เคยเกือบจะทำร้ายแมทในวัยเด็กไปแล้วมันก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดแม็กกี้ก็เลยละอายใจเกินกว่าที่จะสามารถกลับไปหาลูกชาย และกลายเป็นที่มาของเหตุผลที่ทำให้ช่วงชีวิตในวัยเด็กของแมตต์เมอร์ด็อกเขาจึงเติบโตขึ้นมาโดยการที่ไม่เคยได้สัมผัสความอบอุ่นจากผู้เป็นแม่นั่นเอง การสูญเสียคนรักไปตลอดกาล มันนับเป็นกฎพื้นฐาน basic ที่รับรู้กันดีภายในวงการของพวกวายร้ายและอาชญากร ถ้าคุณไม่สามารถเล่นงานหรือจัดการกับพวกฮีโร่ที่ชอบมาขัดแข้งขัดขาคุณได้แบบถาวร ดังนั้นทำไมไม่ลองไปเล่นงานคนที่มันห่วงใยคนรักที่อยู่รอบตัวมันแทนล่ะ การจับตัวประกันหรือการทำให้คนรอบตัวต้องเข้าไปเสี่ยงกับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ถือเป็นพล็อตยอดนิยมที่พวกเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นในสื่อบันเทิงรูปแบบไหนๆ ในเรื่องราวของ Daredevil เองก็มีให้พบเห็นด้วยเช่นกัน อย่างอิเล็กตรารักสมัยเรียนของแมทที่เธอได้ผันตัวมากลายเป็นนักฆ่าสาวตัวฉกาจ มีครั้งหนึ่งที่เธอต้องเข้าไปปะทะกับบูไซคู่ปรับตลอดกาลของ Daredevil โดยมีตำแหน่งมือขวาของคิงพินเป็นเดิมพัน แม้ในตอนแรกการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายมันจะดำเนินไปได้อย่างสูสี มีการผลัดการรุกผลัดการรับต่างฝ่ายก็ต่างกินกันไม่ลงเพียงแค่ด้วยสไตล์การต่อสู้และไหวพริบที่ดีกว่าเล็กน้อย เจ้าบูไซมันก็เลยสามารถชิงจังหวะได้เปรียบพลิกกลับมาเป็นฝ่ายที่ปิดฉากอิเล็กตราได้สำเร็จ ซึ่งอิเล็กตราก็ยังอุตส่าห์ใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเธอตะเกียกตะกายกลับไปหาแมทถึงที่บ้านเพื่อเป็นการสร้างซีนอารมณ์ให้แมทต้องทนเห็นอดีตคนรักของตัวเองจากไปต่อหน้าต่อตาโดยที่เขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย ถึงในเวลาต่อมาด้วยความที่อิเล็กตราเธอไม่ได้มีสถานะเป็นเพียงแค่คนรักของแมทแต่ยังมีจุดยืนเสริมเป็น anti-hero ภายในเรื่องราวของ Daredevil ด้วย มันก็เลยทำให้การตายของอิเล็กตรามันมี plot armor ที่ในเวลาต่อมาทางมาเวลก็จะสามารถหาทางชุบชีวิตเธอกลับมาได้อยู่ดีต่างจากกรณีของคาเรนเพจตัวละครที่แฟนๆยกย่องให้ว่าเธอคือเกวนสเตซี่ภายในเรื่องราวของ Daredevil ในฐานะตัวละครสมทบคนธรรมดาคนหนึ่งที่ดันไปมีความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกกับพวกฮีโร่เช่นเดียวกับเกวนสเตซี่ในหลายครั้งตัวละครอย่างคาเรนเพจก็เลยมักจะถูกดึงเข้าไปมีส่วนร่วมกับพวกปัญหาความขัดแย้งระหว่าง Daredevil และพวกวายร้ายของเขาว่าอยู่บ่อยๆ และหนึ่งในจำนวนนั้นมันก็จะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มันก็จะต้องแลกด้วยชีวิตของคาเรนเพจไปตลอดกาลคือในระหว่างที่ Daredevil กำลังเสียท่าให้กับคู่ปรับตลอดกาลของเขาอย่างเจ้าบูไซเจ้าเดิมเพื่อเป็นการปิดฉากความบาดหมางที่มันสะสมมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีของทั้งคู่ บูไซก็จะฉวยโอกาสหยิบเอากระบองคู่ใจของ Daredevil มาขว้างเป็นอาวุธหวังใช้มันเพื่อเป็นการปิดตำนานปีศาจแห่งเฮลคิเช่นไปอย่างถาวรทว่าสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อคาเรนเพจที่ก็อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันได้นำเอาร่างของเธอมาบังกระบองที่บูไซขว้างใส่ Daredevil เอาไว้จนทำให้มันน่ะก็ปักเข้าที่จุดตายของเธอแบบจังๆการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคาเรนเพจมันก็ได้เป็นการฝากบาดแผลเอาไว้ภายในใจของแมตต์เมอร์ด็อกนับตั้งแต่นั้นเสมอมาโดยการที่ผมบอกว่าการจากไปของคาเรนเพจมันคือการจากไปอย่างไม่มีวันกลับผมก็ไม่ได้เล่นสำนวนนะเพราะการจากไปของเธอมันเหมือนกับเกวนสเตซี่ในจักรวาลหลักเลยเป็นการสู่ขิตแบบถาวรไม่ได้มีโควต้าการชุบชีวิตแบบพวกฮีโร่และวายร้าย และยิ่งอาวุธที่บูสอายใช้ในการจบชีวิตของคาเรนเพจมันก็ได้เป็นกระบองคู่ใจที่ Daredevil ใช้อยู่แทบทุกวันอีก การจากไปของคาเรนเพจจึงได้รับการยกย่องว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่โหดร้ายและสะเทือนอารมณ์มากที่สุดเป็นอันดับต้นๆภายในชีวิตของแมตต์เมอร์ด็อกกับการที่คนรักของเขาจะต้องถูกพรากไปด้วยฝีมือของคู่ปรับตลอดกาลโดยมีอาวุธสังหารคือสิ่งที่เขาใช้อยู่ทุกวัน ชีวิตคู่อันล้มเหลวคือนอกจากอิเร็กต้ากับคาเรนเพจจริงๆแล้วภายในชีวิตของพ่อหนุ่มแมตต์เมอร์ด็อกทนายความตาบอดของเราก็ถือว่ามีเหล่าบรรดาสาวสวยมากหน้าหลายตาคอยผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตรักของพี่แมตต์เนี่ยมันมีสีสันอยู่แทบจะตลอดเวลาเพียงแค่สาวๆแต่ละคนที่เข้ามาภายในชีวิตของพี่แมตต์นะครับถ้าเกิดไม่ใช่อิเร็กต้านะแต่ละคนก็คือจบไม่สวยกันทั้งนั้นอย่างคนที่ soft ที่สุดก็คือนาตาชาโรมานอฟหรือแบล็กวิโดว์ที่ทั้งสองคนได้โคจรมาจับคู่กันก่อนจะลงเอยมาลองคบหาดูใจกันดูแต่ด้วยความที่พอคบกันแมทก็จะเริ่มทำตัวพยายามปกป้องนาตาชาจนเกินเหตุผนวกกับไลฟ์สไตล์ความเป็นสายลับหลายหน้าของแนทด้วยสุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันก็เลยไปกันไม่รอด ไม่ช้าแมทก็เลย move on ลองไปคบกับนักสังคมสงเคราะห์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฮเธอร์เกนทายาทของนักธุรกิจใหญ่คนหนึ่งภายในเมืองแรกๆอะไรต่อมีอะไรมันก็ยังพอดูดีแหละเพียงแค่เมื่อภาระจากที่บ้านของฝ่ายหญิงมันเริ่มมีมากขึ้นความกดดันผนวกกับความ toxic ต่างๆพลังงานด้านลบมันก็เลยถูกส่งต่อมายังความสัมพันธ์ของทั้งคู่เฮเธอร์เริ่มกลายเป็นคนติดสุราเรื้อรังแถมยังเผยบอกตัวตนของ Daredevil ว่าคือแมตต์เมอร์ด็อกให้กับชายคนหนึ่งได้รู้จนมันสามารถนำเอาข้อมูลดังกล่าวมารีดไถและข่มขู่แมตต์ได้อีกแมตต์ที่เริ่มทนต่อพฤติกรรมอันเรียกร้องความสนใจของเฮเธอร์ไม่ไหวจึงเริ่มตีตัวออกห่างก่อนที่สุดท้ายเฮเธอร์ก็จะจากโลกนี้ไปด้วยความต้องการของเธอเอง โดยช่วงชีวิตที่มันดูเหมือนจะตกต่ำมากที่สุดของแมตต์เมอร์ด็อกตัวเขาก็จะได้มีโอกาสพบกับสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากอริอาน่าโอบรีนช่างภาพข่าวชาวไอริสที่ให้ความสนใจในตัวแมตต์อยู่ไม่น้อยแต่ด้วยความที่ในช่วงนั้นแมตต์เขากำลังอยู่ในช่วงเบียวๆเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดอยู่เจ้าตัวก็เลยไม่ได้จริงจังอะไรกับเธอมากกว่าที่พวกเขาจะได้ข่าวข่าวกันอีกทีนึงกอริอาน่าก็ได้กลายเป็นเหยื่อของอาชญากรคนหนึ่งไปเสียแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์กับตัวละครอย่างมารีวอลเกอร์หรือไทฟอยแมรี่อาชญากรระดับท้องถนนผู้ที่มีอาการป่วยเป็นโรคหลายบุคลิกทับซ้อนอยู่ภายในตัวตนเดียวระหว่างบุคลิกของแมรี่หญิงสาวขี้อายผู้อ่อนโยนกับบุคลิกของไทฟอยอาชญากรผู้มาพร้อมกับพลังจิตระดับพื้นบ้านซึ่งแมรี่ก็จะได้รับการว่าจ้างโดยตรงจากคิงพินเพื่อไปทำให้แมตต์เมอร์ด็อกตกหลุมรักเธอจากนั้นก็ค่อยใช้ความสามารถของทั้งคู่เพื่อเป็นการขยี้ใจและทรมาน Daredevil นั่นเอง โดยในบรรดาผู้หญิงที่เข้ามาภายในชีวิตของแมทก็จะมีอยู่คนคนหนึ่งที่แมทก็ถึงขั้นตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเลยอย่างมิล่าโดลาแวนหญิงสาวตาบอดที่แมทได้เคยไปช่วยเธอเอาไว้จากการถูกทรัคซังส่งไปต่างโลกถึงแม้จะตาบอดแต่มิล่าโดลาแวนก็ทุ่มเททำทุกอย่างเท่าที่เธอจะสามารถทำได้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตภายในเมืองเฮลคิเช่นให้มันน่าอยู่มากขึ้นด้วยจุดร่วมอะไรหลายอย่างที่มีเหมือนกันในท้ายที่สุดแมทก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับเธอซึ่งมันก็จะได้รับการพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานกันตามที่ผมได้กล่าวไป แล้วแน่นอนครับขนาดเป็นเพียงแค่คนรักอ่ะตัวละครต่างๆยังตกเป็นเป้าของพวกวายร้ายมิล่าที่เป็นถึงขั้นคู่ชีวิตของแมตต์เมอร์ด็อกอ่ะจะรอดไปได้ยังไงเธอมักจะตกเป็นเป้าหมายของพวกวายร้ายที่ต้องการจะเข้าถึงตัว Daredevil อยู่บ่อยๆทว่าฟางเส้นสุดท้ายนะครับที่มันเป็นการปิดฉากความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมันจะเกิดขึ้นจากการที่ฟอกกี้เนลสันเพื่อนซี้ของแมตต์ดันหลุดปากเกี่ยวกับเรื่องของคาเรนเพจออกมามันก็เลยทำให้สุดท้ายมิล่าก็เลยตัดสินใจที่จะขอหย่ากับแมตต์โดยให้เหตุผลว่าในตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแมตต์อาจจะไม่ได้รักเธอจริงๆเขาเพียงแค่ต้องการเธอเพื่อให้ลืมเรื่องของคาเรนเฉยๆอันที่จริงสาวๆที่เข้ามาภายในชีวิตของพี่แมทก็ยังคงมีอีกมากมายอยู่จำนวนหนึ่งเลยแต่เมื่อฟังมาถึงจุดนี้นะครับผมก็คงไม่ต้องบอกเนื้อว่าที่เหลือเนี่ยสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขามันจะไปจบในรูปแบบใดกันโชคดีหน่อยก็คือแยกทางกันด้วยดีแต่ว่าถ้าโชคร้ายหน่อยก็คือเป็นอันตรายถึงชีวิตทำให้พวกบาดแผลที่พี่แมทของเราได้รับมาจากความรักที่ไม่สมหวังมันก็น่าจะมีอาการสาหัสไม่แพ้กับพวกบาดแผลทางร่างกายที่เขาได้รับมาจากการต่อสู้แน่ๆโดนเธอขายเพื่อแลกยาเพราะสำคัญที่ผู้แต่งมักจะหยิบยกนำมาใช้เพื่อเป็นรากฐานในการวางโครงเรื่องให้กับเหตุการณ์ต่างๆภายใน comic ของ Daredevil มันก็คือเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างตัวเขากับเจ้าพ่อแห่งอาชญากรรมผู้ครองโลกใต้ดินของนิวยอร์กอย่างคิงพินตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมามันก็จะมีเรื่องราวที่ต่างฝ่ายก็ต่างพยายามที่จะหาทางกำจัดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยวิธีการของตัวเองกันมาโดยตลอดโดยหนึ่งในอีเวนท์ที่มันได้รับการยกย่องว่ามันคือจุดที่น่าจะพีคที่สุดภายในปมความขัดแย้งของทั้งสองตัวละครมันก็คือหัวเรื่องที่มีชื่อว่า Born Again เมื่อคิงพินได้ใช้เส้นสายของตัวเองจนสามารถไปซื้อข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงและชีวิตส่วนตัวของ Daredevil จากคาเรนเพจที่ในตอนนั้นได้กลายเป็นคนติดยาผ่านตัวพ่อค้าคนกลางได้สำเร็จ และพอรู้ว่าเสี้ยนหนามตัวสำคัญนะครับที่ชอบมาทำลายแผนการและความทะเยอทะยานของเขา มันเป็นเพียงแค่ทนายความต๊อกต๋อยตาบอดคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแมตต์เมอร์ด็อก คิงพินจึงไม่ลังเลที่จะใช้อำนาจทั้งหมดที่เขาครอบครองอยู่ เพื่อบ่อนทำลายชีวิตส่วนตัวของ Daredevil หรือแมตต์เมอร์ด็อกให้ได้มากที่สุดทั้งการทำลายชื่อเสียงในฐานะทนายความของเขาด้วยการใส่ร้ายว่าแมตต์เป็นทนายความน่าซื่อใจคด มันแอบติดสินบนพยานเพื่อให้ตัวเองชนะคดี ปั่นข่าวจนกลายเป็นกระแสและทำให้แมตต์ก็ถูกยึดใบประกอบวิชาชีพทนายความไป ตามมาด้วยการที่โดนสรรพากรอายัดบัญชีเพื่อรอการตรวจสอบ ส่วนทางด้านบ้านที่อยู่ก็โดนธนาคารยึดไปชีวิตของแมตต์ในช่วงนั้นนะครับมันก็เลยตกต่ำจนถึงขั้นเขาว่ากลายเป็นคนเร่ร่อน เงินติดตัวสักบาทเลยก็ไม่มีจะต้องไปอาศัยนอนในตึกร้างเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆแถมคิงพินก็ยังตามตื้อเขาไม่เลิกด้วยการสั่งให้คนไปบึ้มบ้านที่เขาเคยอยู่พร้อมกับทิ้งเศษซากชุดของ Daredevil เอาไว้ในที่เกิดเหตุเพื่อเป็นการส่งข้อความให้แมตต์ได้รู้ตัวว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาในช่วงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญมันมีคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะเว้ย จากพวกมรสุมที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันให้ตั้งตัวไหนจะมีเรื่องเกี่ยวกับการยั่วยุของคิงพินอีกมันก็เลยส่งผลให้ทั้งสภาพจิตใจและร่างกายของแมทในช่วงนั้นมันก็ไม่ค่อยสู้ดีเขาเริ่มกลายเป็นคนหวาดระแวงและมีอาการทางจิตแบบอ่อนๆจนไม่สามารถแยกระหว่างความจริงและภาพหลอนในหัวเขาได้เพราะสิ่งที่มันเลวร้ายยิ่งกว่าการที่เราไม่มีอะไรเลยมันก็คือการที่เรามีทุกอย่างแล้วต้องสูญเสียมันไป Born Again จึงนับเป็นอีเวนท์ที่ได้รับการชื่นชมในแง่ของบทที่มันทำให้คิงพินไม่ได้เพียงแค่เล่นงานตัวตนของ Daredevil แต่ยังสามารถมอบบทเรียนและทำร้ายจิตใจรวมไปถึงร่างกายของแมตต์เมอร์ด็อกได้ซะจนไม่เหลือชิ้นดีถึงขั้นที่ต่อให้แมทกับเพื่อนๆจะสามารถเปิดโปงแผนการร้ายพร้อมกับกระชากหน้ากากนักธุรกิจผู้ซื่อสัตย์ของคิงพินออกมาได้สำเร็จแต่พวกบาดแผลทางร่างกายจิตใจรวมถึงความเสียหายเกี่ยวกับชีวิตภาพพจน์ในฐานะทนายความของแมตต์เมอร์ด็อกที่คิงพินได้ทำลายและฝังเอาไว้ในชีวิตของแมทมันก็ตามติดตัวเขาไปสักพักใหญ่ๆเลยกว่าที่เขาอาจจะสามารถกลับมาตั้งหลักใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งในฐานะทนายความและจากทุกสิ่งทุกอย่างที่แมตต์เมอร์ด็อกจะต้องเผชิญในระหว่างอีเวนต์ Born Again เวลามีคนมา list นะครับว่าชีวิตช่วงไหนของแมตต์เมอร์ด็อกคือจุดที่ตกต่ำมากที่สุดของเขา Born Again ก็จะเป็นชื่อแรกๆที่ถูก list ขึ้นมาภายในรายชื่อเสมอก็ถึงขั้นที่ซีรีส์ซีซั่นล่าสุดของ Daredevil ยังต่อท้ายชื่อด้วยคำว่า Born Again ตามอีเวนต์นี้เลยอะ เป็นตัวละครที่โดนแฉตัวตนมากกว่าหนึ่งครั้ง ก็ตามนั้นเลยครับ Daredevil อะทั้งที่เขาก็เป็นฮีโร่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปกปิดตัวตนใช้ชีวิตสองด้านถึงแบบนั้นก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะตัวตนที่แท้จริงของ Daredevil มันก็เป็นสิ่งที่มักจะถูกเปิดโปงบ่อยมากบ่อยซะยิ่งกว่า Spider-Man และในทุกครั้งที่มันโดนแฉมันก็จะเป็นการสร้างปัญหาและความยากลำบากในการใช้ชีวิตให้กับแมตต์เมอร์ด็อกแตกต่างกันออกไป โดยสิ่งที่มันน่าตกใจไปมากกว่านั้นเลยก็คือคิงพินศัตรูตัวฉกาจของ Daredevil ทั้งที่เขาก็มีทั้งข้อมูลและหลักฐานที่มากเพียงพอในการจับแมตต์เมอร์ด็อกเข้าคุกจากคดีของศาลเต้ที่เขาได้ก่อขึ้นมาได้ไม่ยากหากเขาต้องการด้วยการนำข้อมูลที่เขามีอยู่ไปเปิดโปงตัวตนของแมตต์เมอร์ด็อกเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพวกวายร้ายคนอื่นๆมันก็จะมารุมถึง Daredevil เองโดยที่คิงพินแทบจะไม่ต้องลงมือทำอะไรเองด้วยซ้ำจะให้ใช้วิธีพื้นๆแบบนี้ในการกำจัด Daredevil มันก็คงจะไม่เหมาะสำหรับเขา ตัวละครอีกคนหนึ่งที่รู้ตัวตนว่า Daredevil กับแมตต์เมอร์ด็อกคือคนคนเดียวกันโดยที่เจ้าตัวไม่จำเป็นต้องบอกก็คือเบนยูริกนักข่าวคนสนิทของแมตต์เมอร์ด็อกที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆจนไปสืบรู้เรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองแต่ด้วยความที่เขาเองก็เข้าใจถึงเจตนาที่แมตต์เมอร์ด็อกจะต้องทำตัวแบบนี้แล้วการมีอยู่ของ Daredevil เองก็เป็นตัวตนที่มีความสำคัญต่อการปกป้องผู้บริสุทธิ์ในย่านเฮลคิเช่นถึงจะสืบจนรู้แล้วแต่เบนยูริกก็ไม่เคยมีความคิดที่จะเปิดโปงความลับของแมตต์เมอร์ด็อกในข่าวของตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพียงแค่ต่อมามันก็จะมีผู้ช่วยมือดีคนหนึ่งของเบนยูริกสามารถแฮ็กเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเขา ก่อนจะนำเอาเรื่องเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของ Daredevil ที่เบนยูริกได้เก็บเอาไว้ในไฟล์มาใช้ในการตีพิมพ์เป็นข่าว แมทเขาก็เลยต้องแก้เกมด้วยการแกล้งตายแล้วหันไปใช้ตัวตนแฝงที่มีชื่อว่าแจ็คแบทลินพร้อมกับออกปฏิบัติการในฐานะ Daredevil เช่นเดิม เพื่อกลบข่าวเกี่ยวกับเรื่องตัวตนของเขาที่มันได้ถูกตีพิมพ์ออกมาให้กลายเป็นเพียงแค่ข่าวลือเรียกกระแสเฉยๆแล้วหลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมาในช่วงต้นของยุค สองพัน แมทก็จะโดนแฉอีกครั้งหนึ่งเมื่อข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของเขาที่คิงพินได้เก็บเอาไว้ มันดันรั่วไหลออกมาจากคนในนะไม่ได้เป็นการรั่วออกมาจากตัวคิงพิน ลูกน้องเขาเป็นคนปล่อยออกมาเองแล้วก็จับพลัดจับผลูครับสื่อท้องถิ่นได้ข้อมูลนี้ไปแล้วก็ทำการตีพิมพ์มันออกมา แรกๆแมทเองก็ดูเหมือนว่ายังพอจะสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อยู่ กระทั่งประชาชนก็ได้เริ่มโยงไปว่าแมททนายความตาบอดที่เป็น Daredevil ก็คือเจ้าพ่อแห่งอาชญากรรมผู้ที่ดำรงตำแหน่งเป็นคิงพินคนใหม่หรือเปล่า ซึ่งมันก็คือความจริงครับ เพราะหลังจากที่แมทโค่นวิลสันฟิสลงได้ ตัวเขาก็ได้สวมรอยเป็นคิงพินคนใหม่เพื่อควบคุมอาชญากรรมทั้งหมดภายในเมือง แล้วพอเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่แมททำไปมาเริ่มแดงขึ้นมาว่า Daredevil ก็คือคิงพิน ตัวเขาก็เลยถูก เอฟ บี ไอ รวบไปฝากขังเอาไว้ในคุกอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนที่ต่อมาแมทเมอร์ด็อกก็จะพ้นจากข้อสงสัยทั้งหมดหลังจากที่ไอรอนฟิสได้สวมรอยเป็น Daredevil พร้อมกับออกปฏิบัติการในช่วงที่แมทโดนจับขังเอาไว้ เป็นการทำให้พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับมันไม่สอดคล้องกันทั้งที่แมทโดนขังอยู่แล้ว Daredevil มันจะออกไปป้วนเปี้ยนได้ไงวะจนนำมาสู่การที่เขาก็พ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมดเนื่องจากพยานหลักฐานที่ไม่เพียงพอ แต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังคงมีคนบางส่วนรวมถึงวายร้ายบางคนที่ยังปักใจเชื่อว่ายังไงซะ Daredevil กับแมทเบอร์ด็อกมันก็ต้องเป็นคนคนเดียวกันดิวะ มันก็เลยมีคนพยายามที่จะใช้ความจริงในส่วนนี้มาข่มขู่เพื่อบีบให้แมททำตามที่พวกมันต้องการอยู่บ่อยๆ สุดท้ายเพื่อเป็นการตัดปัญหารวมถึงความกังวลที่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนแบล็กเมลหรือแฉเมื่อไหร่แมทจึงตัดสินใจชิงบอกก่อนเลยว่าโอเค ผมนี่แหละ Daredevil ไม่ต้องมาแฉผมแล้วนะครับ ผมยอมรับครับ ผมผมนี่แหละครับปีศาจเฮลคิทเช่นครับผม มันก็เลยทำให้เรื่องราวภายใน comic Daredevil ในช่วงปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด มันก็จะถูก setting เอาไว้ภายในเหตุการณ์ที่ทุกคนก็จะรู้ว่าแมทเมอร์ด็อกเป็น Daredevil นั่นเอง และพอมาถึงกำหนดการที่ comic ของพวกเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนผู้รับผิดชอบหัวเรื่อง มันก็จะเกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์สิ่งเหนือธรรมชาติที่ทำให้ทุกคนนะครับลืมเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดไป เป็นการ reset ให้ตัวตนที่แท้จริงของ Daredevil ก็ถูกเก็บไปเป็นความลับอีกครั้งหนึ่ง เป็นตัวละครที่เข้าออกคุกบ่อยเป็นว่าเล่น ซึ่งการเข้าออกคุกบ่อยเป็นว่าเล่นในที่นี้ผมก็ไม่ได้หมายถึงบทบาทหน้าที่ของแมทเมอร์ด็อกในฐานะทนายความที่ก็จะต้องเข้าไปคุยกับพวกนักโทษในเรือนจำนะ ความหมายของผมมันตรงตัวครับไม่ได้มีความนัยแฝง Daredevil คือฮีโร่ที่โดนจับยัดเข้าสังเตบ่อยมากทั้งที่เขาก็อุตส่าห์คอยปกป้องผู้คนภายในเมืองและคอยโค่นล้มอำนาจของพวกเครือข่ายอาชญากรรมอยู่เบื้องหลังจากในส่วนที่อำนาจทางกฎหมายเข้าไม่ถึง อย่างไรก็ตามพวกเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อยู่ดีนะว่าสิ่งที่ Daredevil ทำถ้าว่ากันตามร่างของกฎหมายอ่ะสิ่งที่เขาทำลงไปมันก็ผิดอยู่ดี Daredevil เขาก็เลยเป็นตัวละครที่มีคดีความติดตัวอยู่ไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นการดัดแปลงอาวุธการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่รวมถึงการบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต หากไม่นับเรื่องที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับในตอนที่ Daredevil โดนโยงว่าคือคิงพินคนใหม่ล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาหลังจากที่แมตต์เมอร์ด็อกฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับมาจากการถูกทรัคซังชนเข้าแบบจังๆนะครับแต่ดันไม่ถูกส่งไปต่างโลกเพียงแค่ต้องนอนโคม่าจากอาการบาดเจ็บสาหัสที่มันเกิดขึ้นถึงกระนั้นแมตต์ก็ยังดันทุรังอุตส่าห์มาลงภาคสนามทั้งที่ร่างกายของเขามันก็ยังฟื้นฟูไม่เต็มที่ด้วยร่างกายที่มันยังไม่เต็มร้อยในการต่อสู้ Daredevil จึงต้องออกแรงมากกว่าปกติซึ่งความดันทุรังของแมตต์มันก็นำมาสู่ผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น Daredevil เผลอทำให้คนร้ายคนหนึ่งที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วยเกิดการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรงเป็นปัจจัยทำให้เขาต้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา ตอนแรกแมตต์เองก็ยังไม่เชื่อนะว่าสิ่งที่เขาทำลงไปอย่างมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าวะมันไม่ได้มีวายร้ายคนไหนจัดฉากเขาใช่ไหมหรือว่าคิงพินมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าด้วยความเชื่อว่าเขาอาจจะโดนจัดฉากแมตต์ก็เลยพยายามที่จะหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง Daredevil เขาต้องใช้ระยะเวลาอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะกว่าที่เขาจะสามารถยอมรับได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากความประมาทของเขาไม่ได้มีใครมาจัดฉากทั้งนั้นเมื่อคิดได้แมตต์ก็เลยยอมมอบตัวแล้วก็นำตัวเองเข้าสู่กระบวนการทางยุติธรรมเพื่อชดใช้ความผิดที่เขาก่อเอาไว้ต่อให้มันจะเป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดจากความไม่ตั้งใจของเขาก็ตาม ถึงในระหว่างการจำคุกแม้จะได้รับอนุญาตจากทางศาลให้สวมใส่หน้ากากเอาไว้เพื่อปิดบังตัวตนของเขาแต่สิ่งนี้มันก็ไม่ได้เป็นการช่วยให้ชีวิตภายในคุกของ Daredevil มันง่ายหรือปลอดภัยขึ้นมาเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าณคุกแห่งนี้นะครับมันคือคุกแห่งเดียวกับที่เขาส่งพวกอาชญากรมาขังเอาไว้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นเองเขาก็เลยมีโจทย์อยู่ในคุกเยอะทันทีที่รู้ว่า Daredevil จะถูกส่งตัวเข้ามาอยู่ภายในเรือนจำเดียวกับพวกมันน่ะพวกรุ่นพี่ที่อยากจะรับน้องหรือไม่ก็เอาคืนกับสิ่งที่ Daredevil ทำกับพวกมันนะครับก็จ้องเล่นงานแมตต์ตั้งแต่ยังไม่เข้ามาเลยแล้วมันก็ดันมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องที่ใครก็ตามที่สามารถเก็บ Daredevil ได้ก็จะได้รับการปฏิบัติและสิทธิพิเศษจากทางผู้คุมด้วย ชีวิตในแต่ละวันของ Daredevil นับตั้งแต่ที่เขาต้องมากลายเป็นนักโทษมันจึงวนเวียนอยู่กับการเอาชีวิตรอดจากเหล่าบรรดาโจรมากมายที่จ้องจะเอาชีวิตเขาอยู่แทบทุกวินาที
เขาออกขนมล่อเอาไปกินเอาไปกินพอถึงเวลาตอนนอนเนี่ยหนมน้าหนมน้า <laughs> หนมน้าจำได้ไหมหนมน้าเรียบร้อยมาเร็วแล้วเหมือนตื้อแรงเรียบร้อย
สายหยอสุดเด๋เด้ ผมก็มองหน้ามันอีกมันก็มองมาซีเลงอ่ะยาซีเลงยาซูลิง
ถึงต่อมา Daredevil จะได้รับการอภัยโทษเนื่องจากการประพฤติตัวเป็นนักโทษที่ดี และคอยช่วยงาน เอฟ บี ไอ อยู่เบื้องหลังจากภายในเรือนจำ หลังออกคุกมาได้ไม่นานทั้งแมทและเอลิกต้าก็จะถูกพวกตำรวจหมายหัวอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคิงพินมันได้ขึ้นกลายเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่ของนิวยอร์กพร้อมกับใช้อำนาจที่มันมีในการประกาศให้พวกศาลเตี้ยสวมหน้ากาก อย่างพวก Daredevil กลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างเป็นทางการ และจะต้องถูกจับกุมเข้ามาพิจารณาโทษภายในกระบวนการยุติธรรมอย่างไม่มีข้อแม้ ในตอนนั้นนะครับ Daredevil ก็คือเพิ่งออกคุกมาได้ไม่นานนะครับ ยังไม่ทันจะได้พักหายใจหรือทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็คือโดนหมายหัวเสี่ยงติดคุกอีกแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลย ซึ่งเอาผมขออนุญาต ไม่ไหวนะครับ <laughs> อัดคลิปโดยมองไม่เห็นเนี่ย ไม่รู้ว่ากล้องอยู่ตรงไหนเนี่ย มันลำบากมากเลยนะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ดูคลิปกันมาจนถึงจุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามการกดไลค์และการกดคอมเมนต์ของเพื่อนเนี่ยนับเป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะครับ ให้ผมเนี่ยสามารถทำคลิปได้ต่อไปเหมือนกับที่แมตต์เมอร์ด็อกยังไม่ยอมแพ้ให้กับความอยุติธรรมภายใน Hell's Kitchen เลย และที่สำคัญนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนอีกจำนวนหนึ่งที่อุตส่าห์มาสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องเราเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นระดับแบทแมนเรียกพี่อย่างคุณยูนะคุง และก็ระดับเพื่อนช่วยเพื่อนอย่างคุณศิรวิทย์คุณเซไคนัทและก็คุณอินเนอร์ไซเคิลมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสนับสนุนช่องเราเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้ผ่านระบบสมาชิกนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น คิดเห็นยังไงกับเนื้อหาภายในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้ใต้คอมเมนต์เช่นเดิมเลยนะ ผมรออ่านอยู่ ส่วนสำหรับวันนี้นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง ฮีโร่เวิร์ส เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Ciao.